ระยะทาบคืออะไรรู้ไหมฮะเนี่ยระยะทาบเห็นไหมครับ ตรงนี้จริงๆเป็นช่องว่างนะแต่ว่าเขาก็วาง วางเกินซ้อนทับมาแบบนี้นะครับ ก็คือคิดเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ diameter แกนเหล็กนะครับ แบบนี้ก็เรียกว่าระยะทาบเห็นไหมครับ ก็คือ wire mesh ที่วางมาแล้วเนี่ย มันก็จะไม่พอคือมันสั้น แต่แล้วเขาก็จะวางต่ออีกแผ่นหนึ่ง นะก็คือสองแผ่นแผ่นนี้กับแผ่นนี้ พอมีทาบเกยกันปุ๊บเขาก็จะใช้หลักการคำนวณของระยะทาบก็คือวางซ้อนทับกันนะครับ สี่สิบเท่านะครับจะเป็นแบบนี้ครับเนี่ยระยะทาบ เข้าใจนะครับทุกคน วิธีการคำนวณก็คือเอาระยะแกนเหล็ก ขนาดของแกนเหล็กซึ่งตัวนี้ก็คือ ขนาดเก้ามิลนะฮะเอาไปคูณสี่สิบเท่า มันก็จะได้เก้า สี่ สามสิบหก สามสิบหกเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้นระยะวางทาบเนี่ยจากจุดนี้มาเนี่ยมาถึงจุดเนี้ยจะต้องไม่ต่ำกว่า สามสิบหกเซนนะครับ การปฏิบัติจริงอันนี้ก็คือไม่ต่ำกว่าสามสิบหกครับเกินด้วยครับจากมองด้วยสายตานี่คือเกินเกินสามสิบหกแน่นอนครับก็ถือว่าอยู่ในมาตรฐานครับ ถามว่าเกินแล้วดียังไงยิ่งดีครับแต่ว่าข้อเสียคือ ทำให้เปลือง เปลืองเหล็กไปอีกนะฮะ อันนี้คือคือเขาไม่อยากตัดเพราะเขาทำมาไว้แล้วครับเขาเขาตัดไว้เท่านี้แล้วพอดีของมันก็เหลือด้วยก็เลย ใช้ได้นะครับแบบนี้ โอเคนะครับ